ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับนักข่าวสายธรรม สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ท่านแนะนำเคล็ดสำคัญสองประการ ที่ไม่ควรขาดในการภาวนาพุทโธให้ได้ผล เป็นวิธีง่ายๆ ที่สามารถทำกันได้ทุกคน ขอเพียงมีสองสิ่งนี้ ท่านก็สามารถภาวนาพุทโธให้บังเกิดผลได้แล้ว ลองมาติดตามรับฟังกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้กำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าเราภาวนาพุทโธ แต่ไม่บังเกิดผลอะไรเลย จริงๆแล้ว การภาวนาพุทโธแล้วไม่ได้ผลนั้น เพราะว่าท่านเองยังไม่รู้เคล็ดลับสองประการนี้ ซึ่งก็คือศรัทธาที่แรงกล้า และการภาวนาในเวลาคับขันนั่นเอง สำหรับศรัทธาที่แรงกล้านั้น ผู้ที่ปฏิบัติต้องมีความเชื่อมั่นในพระพุทธองค์อย่างแรงกล้า แม้กระทั่งชีวิตก็ยอมให้ได้ เรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธา ศรัทธาชนิดนี้จะมีปาฏิหาริย์ที่น่ามหัศจรรย์ยิ่งนัก ดึงจิตผู้ปฏิบัติให้รวมตัวนิ่งเป็นสมาธิได้อย่างฉับไว แต่หากผู้ปฏิบัติไม่มีศรัทธาชนิดนี้แล้ว การนึกถึงพุทธคุณก็สำเร็จได้ยาก สำหรับการภาวนาในเวลาคับขัน ผู้ปฏิบัติอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายถึงกับชีวิต เช่นอยู่ต่อหน้าเสือ อยู่ในถ้ำที่มีเสืออยู่ หรือถูกฝูงช้างป่าล้อมเป็นต้น การภาวนาพุทโธ หรือนึกถึงพุทธคุณในสถานการณ์เช่นนี้ ได้ผลดีวิเศษสุด จิตจะรวมตัวพรึบลงอย่างฉับพลัน เคล็ดลับนี้หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ใช้เสมอในการอบรมพระเณร เช่นให้พระเณรไปภาวนาในถ้ำที่มีเสือ หรือให้ไปภาวนาในป่าเปี่ยวที่มีอันตรายรอบด้าน ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นหลายรูป จึงสำเร็จสมาธิชั้นสูง และได้พบกับความมหัศจรรย์ทางจิตอย่างไม่มีประมาณ โดยผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ท่านเคยได้ไปคุยกับอุบาสิกา ที่สำเร็จสมาธิขั้นสูงคนหนึ่ง นางได้เล่าให้ฟังว่า สำเร็จสมาธิขั้นสูง เพราะภาวนาพุทโธ ขณะตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายขั้นชีวิต ตัวนางไม่เคยทำสมาธิมาก่อน ไม่รู้ว่าฌานเป็นอย่างไร วันหนึ่งนางอุ้มลูกน้อยแบเบาะ เข้าไปหากินในป่าลึก ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อเดินไปหาของในป่าจนเมื่อย นางจึงแวะนั่งพัก อยู่บนขอนไม้แห่งหนึ่ง วางลูกน้อยไว้ข้างตัว นางหลับตาพักผ่อนได้พักใหญ่ ก็ได้กลิ่นสาบสางของสัตว์ร้ายกระทบเข้าที่จมูก รู้ว่าใกล้เพียงแค่วาเดียวเท่านั้นเอง เมื่อลืมตาขึ้น ก็ตกใจจนช็อก ผู้ที่นั่งอยู่ตรงหน้านางแค่สองเมตร นั่นคือเสือโคร่งโตเบ้อเร่อนั่นเอง จ้องสายตามาอย่างนาง เหมือนกำลังจะกระโจนเข้ามากัดกิน นางจะวิ่งหนีก็ไม่ทันเสียแล้ว ลูกน้อยข้างตัว คงเอาไปไม่ทันแน่ๆ ตัวนางก็แข็งทื่อไปหมด กระดุกกระดิกอะไรก็ไม่ได้ในขณะนั้น และในขณะที่กำลังนึกว่าจะทำอย่างไรดี ก็ได้ยินเสียงเหมือนหลวงปู่แหวน มาบอกว่า ภาวนาพุทโธสิลูก เมื่อนางได้ยินดังนั้นแล้ว นางก็รีบหลับตา ภาวนาพุทโธอย่างถี่ยิบ คือภาวนาแบบไม่สนใจเสือตัวนั้นเลย ทันใดนั้น จิตนางก็รัวพึบลง ดับการรับรู้ทั้งหมด ความรู้สึกว่ากลัวเสือ ขาดหายไปอย่างสิ้นเชิง เหลืออยู่แต่ตัวรู้ภายในกาย เมื่อถอนสมาธิออกมา ก็เห็นเสือนั่งห่างตัวเองออกมาประมาณหกเมตร ไม่รู้ว่ามันถอยไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ลูกน้อยก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้มองดูตามัน เหมือนกับตาแมวจ้องมาที่นาง และอีกห้านาทีต่อมา มันก็หันหลังเดินลับหายเข้าไปในป่า ตั้งแต่วันนั้น นางก็ได้ประสบการณ์ทางสมาธิที่น่ามหัศจรรย์หลายอย่าง ศรัทธาอย่างท่วมท้นต่อพระพุทธองค์ และการอยู่ในสถานการณ์คับขัน จึงเป็นเคล็ดลับชั้นยอด ช่วยในการนึกถึงพุทธคุณ ประสบผลสำเร็จได้อย่างฉับพลัน สำหรับผู้ปฏิบัติท่านใด อยู่ในเงื่อนไขทั้งสองอย่างนี้ ถือว่าโชคดีมากที่สุด จะสำเร็จสมาธิชั้นสูงได้อย่างรวดเร็ว และได้พบกับความมหัศจรรย์ทางจิตต่างๆ อย่างที่ไม่เคยพบมาก่อนแน่นอน สำหรับอานุภาพของบทภาวนาพุทโธนั้น เป็นบทภาวนาที่นิยมกันมาก ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถือปฏิบัติกันทุกสำนักก็ตาม เพราะว่าภาวนาแล้วก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย เช่นทำให้จิตใจสงบ เป็นสมาธิ หรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ บางคนนอนทำสมาธิภาวนา จนกระทั่งหลับไปกับพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนักใกล้ตาย นักปฏิบัติกรรมฐานส่วนใหญ่ จะไม่ทิ้งบทภาวนาพุทโธ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจ ยึดเหนี่ยวกับอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ตลอดเวลา แม้ตายก็ย่อมไปสู่สุคติ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตเศร้าหมองเสียแล้ว ทุกขติก็เป็นอันวางได้ เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง คือผ่องใส สุคติก็เป็นอันวางได้ ดังนั้น ชาวพุทธทั่วไป จึงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธ ในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเวลาใกล้ตาย ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ก็เพราะว่าคนส่วนมากนิยมใช้บทภาวนาพุทโธ ก็เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใส ไม่เศร้าหมองนั่นเอง อานุภาพของพุทโธนั้น หลวงปู่มั่นเล่าว่า มีพระภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพด้วยโรคท้องร่วง อย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ แม้ขณะมรณภาพ ก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่นตามดูจิตของพระภิกษุรูปนั้น ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และก็ยังมีเรื่องเล่าอีกท่านหนึ่ง คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ และเวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนได้บ้าง ก็ตามชอบใจ แต่ถ้าไม่มีเวลา ก่อนนอนก็ได้ ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เราชอบคิดว่า องค์นี้คือพระพุทธเจ้า และก็ภาวนา อาจจะภาวนาพุทโธ หายใจเข้า นึกว่าพุท หายใจออก นึกว่าโธ สักสองถึงสามครั้งก็ได้ ตามความพอใจ มากก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันไหน ถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นรำคาญ ต้องทำเป็นอารมณ์ชินอย่างนี้ ถือว่าทรงฌาน ในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้นศีลมันจะขาด มันจะบกพร่องไปบ้าง ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์แน่นอน และที่สำคัญที่เราลืมไม่ได้นั่นก็คือ การที่เราจะภาวนาพุทโธนั้น เราต้องมีศรัทธาที่แรงกล้า และภาวนาในเวลาคับขัน จิตมันก็จะรวมเป็นสมาธิได้เร็ว จนได้พบกับความมหัศจรรย์ทางจิต อย่างไม่มีประมาณ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง ที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ